ณเดชน์หมาก ตัวห่างหวานใจเช็คอินญี่ปุ่นแต่แอบพากันหลงเบาๆ เป็นทริปที่ต้องห่างหวานใจแบบจำใจสำหรับซุปตาร์ณเดชน์ คูกิมิยะกับหมาก ปริญที่จับมือกันเช็คอินที่ประเทศญี่ปุ่น พร้อมกับเพื่อนสนิทร่วมกันทำธุรกิจด้วยกัน และทริปนี้คือพาทัวร์โรงงานดีลธุรกิจ เพื่อเป็นที่ประทับใจของลูกค้าในฐานะเจ้าของต้องลุยเองทุกอย่าง ซึ่งทริปนี้หลังจากดีลธุรกิจกันแล้ว หมากและณเดชน์และก๊วนเพื่อนนั้นก็ได้แท็กทีมกันเดินเที่ยวแบบชิลๆ ซึ่งจากคลิปหมากนั้นได้บอกแบบขำๆว่าทุกคนที่เดินกำลังหลงทางอีกด้วย และทริปนี้เองก็ยังได้เห็นถึงความคิดถึงของหนุ่มหมากที่มีต่อคิมเบอร์ลี่ด้วยล่ะค่ะ เพราะมีการแท็กหาพร้อมทั้งบอกคิดถึงอีกด้วย ส่วนณเดชน์นั้นคาดว่าก็มีการบอกคิดถึงเสมอแน่นอน เพราะคู่เนี้ยเขาอยู่ในโหมดคลั่งรักกันตลอดเวลาอยู่แล้วล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ